بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي يتولى الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا أما بعد ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ก็อัลฮัมดุลิลละห์วันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในโปรแกรมอบรมผู้ปกครองและเด็กกำพร้าในตอนที่ 48 ด้วยการนำหนังสือที่มีชื่อว่าอิทฮาฟุลกิรอมบิชัรฮิกิตาบินจามิอะฟินอัคลากวัลอาดาบมินบุลูกินมารอม เป็นหนังสือตำราของท่านเชคซอเลห์บินฟาวซานฮะฟิซะฮุลลอฮ์ และหนังสือตำราเล่มนี้เป็นหนังสือตำราที่รวบรวมหะดีษที่มาจากท่านเชคอิบนุฮะญัรอัลอัสกอลานีท่านได้รวบรวมหะดีษ โดยอ้างอิงหะดีษจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโดยมี สาระต่างๆมากมายโดยที่ท่านนั้นได้รวบรวมแขนงหนึ่งนั่นก็คือในเรื่องของจรรยามารยาทวันนี้เราจะมาดูความหมายหรือการอธิบายของท่านเชคซอเลห์บินฟาวซานฮะฟิซะฮุลลอฮ์ วันนี้เราเข้าสู่ใน บทที่เกี่ยวข้องกับ การออกห่างจากจรรยามารยาทที่เลวทรามหนึ่งในการออกห่างจากจรรยามารยาทที่เลวทรามนั่นก็คือในหัวข้อวันนี้นั่นก็คือห้ามด่าทอและเข่นฆ่ากัน วันนี้เราจะมาดูหะดีษที่ท่านอิบนุมัสอูดรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้รายงานหะดีษบทนี้ท่านได้กล่าวว่ากอลารอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านได้กล่าวว่าซิบาบุนมุสลิมฟุซูกุนวะกีตาลุฮูกุฟรุน ท่านนบีได้กล่าวว่าการด่าทอมุสลิมด้วยกันนั้นถือเป็นการฝ่าฝืนอย่างหนึ่ง วะกีตาลุฮูกุฟรุนและการเข่นฆ่ากัน ถือเป็นสิ่งที่นำไปสู่การปฏิเสธเล็ก หะดีษบทนี้เป็นหะดีษบันทึกโดยอิหม่ามบุคอรีรหัสหะดีษ48และในบันทึกของอิหม่ามมุสลิมรหัสหะดีษ64ลองมาดูความหมายของหะดีษบทนี้เพราะหะดีษบทนี้เนี่ยถ้าหากว่าเราเข้าใจแบบผิวเผินอาจจะ คาดเคลื่อนได้อาจจะมีความเข้าใจที่คาดเคลื่อนได้เพราะเนื่องจากว่าการเข่นฆ่าด้วยการเข่นฆ่ามุสลิมด้วยกันหรือการเข่นฆ่าผู้อื่นนั้น จะนำไปสู่การปฏิเสธคำว่ากุฟรุนในความหมายที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเข้าใจนั้นเป็นการปฏิเสธใหญ่หรือเป็นการปฏิเสธเล็กลงมาดูความเข้าใจของบรรดานักปราชญ์เพื่อที่จะให้เรานั้นอยู่ในความเข้าใจของบรรดา บรรดาอะไร บรรดาซาลัฟที่ถูกต้องเพราะบรรดาซาลัฟเนี่ยเมื่อเวลาอธิบายหะดีษของท่านนบีนั้นพวกเขามักที่จะอ้างอิงหะดีษหลายๆหะดีษเพื่อที่จะมาประกอบ ในความเข้าใจในแต่ละบริบทในแต่ละคำพูดที่ท่านนบีนั้นได้กล่าวถึงเพื่อที่จะให้สอดคล้องกับ เจตนารมณ์ของผู้พูดนั่นก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เรามาดู ท่านเชคซอและท่านได้กล่าวว่าฮาซามินันคิซอลิลซามีมะวะมาซาวิอินอัคลาก การด่าทอและการเข่นฆ่ากันนั้นถือเป็นคุณลักษณะหนึ่งที่เป็นสิ่งที่อะไรน่าตำหนิ เป็นคุณลักษณะหรือเป็นสัญลักษณ์หรือเป็นคุณลักษณะที่น่าตำหนิและเป็นจรรยามารยาทที่เลวทราม ในคุณลักษณะที่หนึ่งที่ท่านนบีนั้นได้กล่าวนั่นก็คือซิบาบุนมุสลิมการด่าทอมุสลิมด้วยกันยะนีชัตมุนมุสลิมการด่าทอการใส่ร้ายการพูดถึงการตำหนิมุสลิมด้วยกัน หมายถึงอะไรหมายถึง ดังตัวอย่างที่ท่านเชคได้กล่าวว่ากะอันนะกะตะกูล ตัวอย่างคำพูด ของมุสลิมเนี่ยมักที่จะเจอบ่อยยาคอบีซ โอ้คนที่สกปรก หรือบางครั้งอาจจะเรียกว่า ตัวเงินตัวทองบ้าง อาจจะเรียกชื่อสุนัขบ้างอาจจะเรียกชื่อสัตว์บ้าง บางครั้งเนี่ยพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านมุสลิมด้วยกันเนี่ยบางครั้งเวลาพูดด้วยกันเวลาเรียกเวลาขาน เวลาสนทนาด้วยกันเนี่ยบางครั้งอาจจะใช้คำพูดที่ลามก อาจจะใช้คำพูดที่ไม่สุภาพ สิ่งเหล่านี้มักที่จะเจอบ่อยมากในสังคมมุสลิม โดยการ อาจจะ อันเนื่องมาจากได้รับอิทธิพลจากคนรอบข้างหรือสังคมอะไรก็แล้วแต่แต่อย่างไรก็ตามสิ่งเหล่านี้คำพูดที่ไม่สุภาพคำพูดที่ลามกหรือคำพูดที่อยู่ใต้ร่มผ้านำมาใช้นำมาเรียกบุคคลหนึ่งว่า ตัวเงินตัวทองบางคนเรียกจนกระทั่ง ขอมาอัฟดีบางครั้งเรียกคำว่าไอ้เหี้ยอย่างเนี้ยคำพูดอย่างนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน บางคนอาจจะใช้สุนัขอาจจะใช้คำพูดอาจจะใช้คำที่ไม่สุภาพอาจจะใช้สิ่งที่เป็นการลามกอาจจะเรียกพ่อเรียกแม่คุณพ่อของคนอื่นคุณแม่ของคนอื่นบางครั้งอาจจะ เกิดขึ้นจนกระทั่งทำให้บุคคลเหล่านี้เนี่ยมาด่าทอคุณพ่อคุณแม่ของตัวเองเป็นเหตุทำให้คุณพ่อของตัวเองนั้นถูกด่าทอนี่คือคุณลักษณะหนึ่งที่เป็นคุณลักษณะที่เลวทราม อย่างเช่นกับบะฮะกัลลอฮ์ขอให้อัลลอฮ์นั้นทรงทำให้ท่านนั้นอัปยศ มีหน้าตาที่อัปยศ นี่คือคำพูดหนึ่งที่บรรดา มุสลิมมักที่จะไม่ค่อยได้สนใจในเรื่องของการใช้คำพูดบางครั้งอาจจะ ใช้คำพูดในเชิงอะไรเหยียดหยามซึ่งกันและกันอย่างเช่นละอานะกัลลอฮ์ขออัลลอฮ์ทรงสาปแช่งท่านยาฟาซิกโอคนชั่วชั่ว นี่คือคุณลักษณะหนึ่งหรือคำพูดดังตัวอย่างหนึ่งที่มักที่จะ เรียกกันยาอาดูวัลลอฮ์หรือศัตรูของอัลลอฮ์ เรียกคู่อริว่าศัตรูบางครั้งอาจจะเรียกมุสลิมด้วยกันว่าศัตรูวามาอัชบะฮะซาลิก และอีกหลายสำนวนหลายทำนองที่มุสลิมนั้นมักที่จะพูดกัน ทั้งหมดเหล่านี้คำพูดที่สกปรกคำพูดที่มีการเสียดสีกันคำพูดที่มีการด่าทอซึ่งกันและกันถือเป็นการด่าทอซีบาบถือเป็นการด่าวะฮาซาลายายูซูฟีฮักกินมุสลิม การให้สิทธิระหว่างมุสลิมนั้นดังที่เรานั้นได้พูดถึงได้พูดคุยในเรื่องหะดีษของท่านนบี เช่นเดียวกันเมื่อเวลาเราสนทนากับมุสลิมด้วยกันสนทนากับคนต่างศาสนิกเราจะต้องใช้คำพูดที่สวยงามสุภาพใช้คำพูดที่ไพเราะ ไม่อนุญาต แก่มุสลิมคนหนึ่งคนใดเนี่ยใช้คำพูดที่ไม่สุภาพใช้คำพูดที่สกปรกใช้คำพูด ที่ไม่ถูกที่อย่างนี้เป็นต้น เพราะทำไมเพราะมุสลิมนั้นจะต้องให้สิทธิซึ่งกันและกัน การที่มุสลิมด่าทอกันการที่มุสลิมไปใส่ร้ายกันถือว่าเขานั้นไม่ให้เกียรติมุสลิมด้วยกัน และก็ไม่อนุญาตให้ด่าทอมุสลิมด้วยกัน ดังที่คำพูดที่ท่านนบีได้กล่าวว่าฟูซูกุนคำว่าฟูซูก การด่าทอมุสลิมด้วยกันการด่าทอซึ่งกันและกันเนี่ย ถือเป็นการฝ่าฝืนอย่างหนึ่ง คำว่าฟูซูกุนเนี่ยมักที่จะเรียกกันใน มักที่จะปรากฏคำเหล่านี้เนี่ยในอัลกุรอานเยอะมาก พี่น้องเข้าใจไหมว่าอันฟูซูกเนี่ยคำศัพท์เดิมๆของบรรดานักวิชาการนั่นก็คืออันคุรูชอันิตออะ การออกจาก การเชื่อฟังการออกจากการเชื่อฟัง การหันเหออกจากการเชื่อฟังต่ออัลลอฮ์นั่นก็คืออันฟูซูกการฝ่าฝืนนั่นเองการฝ่าฝืนต่อพระองค์ ไอคุรูจุนอันตออาติลลาฮิซุบฮานะฮูวะตะอาลา คือการหันเหออกจากการเชื่อฟังต่ออัลลอฮ์ คุณลักษณะที่สองที่ปรากฏอยู่ในหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะกิตาลุฮูกุฟรุน การเข่นฆ่ากันการฆ่าพี่น้องด้วยกันถือเป็นการปฏิเสธอย่างหนึ่ง หมายถึงการเข่นฆ่าการนองเลือดถือเป็นการปฏิเสธอย่างหนึ่งเอาดอรบูฮูบิฆอยริฮักกิน แม้กระทั่งการตบตี โดยไม่เป็นธรรม การตีบุคคลอื่นโดยที่ไม่มีเหตุผลสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่อนุญาตลิอันนะฮาซายัชมุลุนอิอติดาอะลันนัฟส์เพราะเนื่องจากพฤติกรรมเหล่านี้เป็นการฝ่าฝืนเป็นการละเมิด แก่ชีวิตหนึ่งชีวิตใด และการละเมิดเนี่ยบางครั้งอาจจะเป็นการละเมิดทั้งจิตใจของบุคคลเหล่านั้นหรือร่างกายของบุคคลเหล่านั้นหรืออาจจะ ในด้านหนึ่งด้านใดของมุสลิมด้วยกันถือเป็นการละเมิดดังนั้นไม่อนุญาตให้กับบุคคลหนึ่งบุคคลใดนั้นละเมิดในตัวของมุสลิมด้วยกันดังที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านได้กล่าวว่ากุลลุลมุสลิมอะลัลมุสลิมฮารอมุนดะมุฮูวะมาลุฮูวะอิรดุ มุสลิมด้วยกันเนี่ยเขาจะมีสิทธิที่จะต้องมอบให้ ดังนั้น มุสลิมเนี่ยไม่อนุญาต ละเมิดสิทธิ มุสลิมด้วยกันไม่อนุญาตละเมิด ไม่อนุญาตให้ละเมิด ต่อมุสลิมด้วยกัน ด้วยกับอะไร การที่มุสลิมนั้นไปละเมิดกับมุสลิมด้วยกันห้ามอะไรบ้าง ห้ามเข่นฆ่า ห้าม ในเรื่องของทรัพย์สมบัติทรัพย์สินของเขาห้ามละเมิดทรัพย์สินของเขา ดังที่ท่านนบีได้กล่าวว่ากุลลุนมุสลิมอะลัลมุสลิมฮารอมุน มุสลิม จะต้องให้สิทธิแก่มุสลิมด้วยกันดังนั้นมุสลิม ใครก็ตามที่ละเมิดสำหรับมุสลิมด้วยกันถือเป็นสิ่งที่ฮารอมเป็นสิ่งที่ต้องห้าม ทั้งเลือดเนื้อของเขาทรัพย์สินของเขาเกียรติยศของเขา หะดีษบทนี้บันทึกโดยอิหม่ามมุสลิมรหัสหะดีษ2564แสดงให้เห็นว่าคำว่ากีตาลูฮูกุฟรุนการเข่นฆ่ามุสลิมด้วยกันนั้นถือเป็นการปฏิเสธอย่างหนึ่ง คำว่าปฏิเสธอย่างหนึ่ง หมายถึงการปฏิเสธตกศาสนาหรือไม่บรรดานักวิชาการได้กล่าวว่าคำว่ากุฟรุนโดยที่ไม่มีอาลิฟลาม ถือเป็นการไม่เจาะจงถึงชนิดหนึ่งชนิดใด แสดงให้เห็นว่าการปฏิเสธที่ท่านนบีกล่าวถึงนั่นก็คือการปฏิเสธเล็กนั่นเอง ไม่ถึงขั้นตกศาสนา เพราะไม่ได้เจาะจง พอเวลาไม่ได้เจาะจงแสดงให้เห็นว่ามันไม่ใช่เป็นการปฏิเสธใหญ่นั่นก็คือตกศาสนานั่นเองวะลัมยะกุนอัลกุฟรุท่านนบีไม่ได้กล่าวว่าวะกิตาลุฮูอัลกุฟรุ ท่านนบีไม่ได้กล่าวว่าอัลกุฟรุใส่อลิฟลามเป็นการเจาะจงว่าการปฏิเสธนี้คือการปฏิเสธที่แท้จริงนั่นก็คือการปฏิเสธออกจากศาสนาอิสลามแต่ท่านนบีใช้คำว่ากุฟรุนโดยไม่มีอาลิฟลามแสดงให้เห็นว่าเป็นการไม่เจาะจง และมีความหมายว่าเป็นการปฏิเสธที่ไม่ถึงขั้น ตกศาสนานั่นคือความเข้าใจของบรรดานักวิชาการ บรรดานักวิชาการบางท่าน ให้ความหมายว่า มะนาฮูกุฟรุนเนียมะเป็นการปฏิเสธความโปรดปรานหมายถึงเมื่อเวลาผู้ศรัทธานั้นเข่นฆ่าซึ่งกันและกัน เหมือนว่าเขานั้นได้ปฏิเสธความสัมพันธ์ระหว่างมุสลิมด้วยกัน ตัดความสัมพันธ์ระหว่างมุสลิมด้วยกัน เพราะการตัดความสัมพันธ์ระหว่างมุสลิม ถือเป็นการทำลายความโปรดปรานที่อัลลอฮ์นั้นให้ เพราะเนื่องจากว่าสิทธิระหว่างมุสลิมด้วยกันนั้นเราจะต้องเอาใจใส่เราจะต้องมอบสิทธิซึ่งกันและกันเมื่อเวลาเขาเข่นฆ่ามุสลิมด้วยกัน เสมือนว่าเขานั้นได้ทำลายความโปรดปรานเหล่านั้น วะอิซาอิสตะฮัลละดะมะฮูซอรมินัลกุฟรินอักบัร แต่ ใครก็ตามที่เขาเชื่อว่าคำว่าอิสตะฮัลละคำว่าอิสตะฮัลละก็มาจากคำว่าอิสติฮลานั่นเอง คือเชื่อว่าการเข่นฆ่า การประหารมุสลิมด้วยกันถือเป็นสิ่งที่อนุญาต ใครที่เชื่ออย่างนี้ ถือว่าเขานั้นได้ตกศาสนาเพราะเนื่องจากว่าอะไรค้านกับหลักการศาสนา เขาไปปฏิเสธ หลักฐานที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สำทับ ได้ให้ ได้ส่งได้อะไรเขาเรียกว่า ได้กำชับให้มุสลิมด้วยกันนั้นจะต้องให้สิทธิซึ่งกันและกันเข้าไปปฏิเสธ ใครก็ตามที่เชื่อ ว่าการเข่นฆ่ามุสลิมนั้นเป็นสิ่งที่ฮาลาล หรือเป็นสิ่งที่อนุญาต แสดงให้เห็นว่า หลักความเชื่อของเขานั้นนำไปสู่การปฏิเสธศรัทธา ใครที่เชื่ออย่างนี้ ใครที่มีความเชื่ออย่างนี้ บรรดานักวิชาการมองว่า ฮุกกลมเปลี่ยนนั่นก็คือเป็นการปฏิเสธใหญ่นั่นเองถึงขั้น ตกศาสนา ฟะฮาซันหะดีษฟีฮิฮุรมะตุนมุสลิมฟีอิรดิฮิ หะดีษบทนี้ชี้ให้เห็นว่า มุสลิมนั้นเป็นสิ่งที่ต้องห้าม ห้ามอะไร ห้ามละเมิด ในเกียรติยศของเขาห้ามละเมิด ในการเข่นฆ่าเขา ห้ามละเมิดในสิ่งที่ มุสลิมนั้นจะต้อง สงวนนั่นก็คือการไปละเมิดสิทธิการไปเหยียดหยามการไปดูหมิ่นดูแคลนการไปด่าทอการไปว่าร้ายการไปใส่ไคล้ เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นฟูสู้กลเป็นการฝ่าฝืน เป็นการหันเหออกจากการเชื่อฟังต่ออัลลอฮ์ ใครก็ตามที่ไปด่าทอมุสลิมด้วยกันแสดงให้เห็นว่าเขานั้นฝ่าฝืนต่อหลักคำสอนที่มาจากอัลลอฮ์ และหลักคำสอนที่ท่านนบีนั้นได้ห้าม ซีบาบุนมุสลิมฟูซูกเพราะท่านนบีห้ามในการด่าทอผู้อื่น ห้ามในการด่าทอผู้อื่น และการเข่นฆ่ามุสลิมด้วยกันถือเป็นสิ่งที่ฮารอม การด่าทอมุสลิมด้วยกันหรือการด่าทอคนต่างศาสนิกถือเป็นสิ่งที่ฮารอมเป็นสิ่งที่ต้องห้าม ทั้งสองคุณลักษณะนี้เป็นสิ่งที่ต้องห้าม ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่ายาอายุฮัลลซีนะอามานูลายัสคอรกอมุนมินกอมิน อาซาอัยยะกูนูค็อยรอมมินฮุม อัลลอฮฺได้กล่าวว่าโอบรรดาผู้ที่ศรัทธาแล้วทั้งหลายอย่าได้เย้ยหยันอย่าได้เยาะเย้ย กลุ่มชนหนึ่งกลุ่มชนใดหวังว่า อาจจะเป็นไปได้ว่ากลุ่มชนที่ถูกเยาะเย้ยนั้นจะดีกว่าคนที่เยาะเย้ย วะลานิซาอุนมินนิซาอินอาซาอัยยะกุนนะค็อยรอมมินฮุนนะ และบางครั้งผู้หญิง ก็เช่นเดียวกันบรรดาสตรีก็เช่นเดียวกันอย่าไปเยาะเย้ยซึ่งกันและกันเพราะ บรรดาผู้หญิงบรรดาสตรีบางท่านอาจจะดีกว่าบรรดาสตรีบางท่านที่เยาะเย้ย ด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน อัลลอฮ์ได้กล่าวอยู่ว่าวะลาตันมิซูอังฟุซะกุม พวกท่านอย่าได้ด่าทออย่าได้ตำหนิตัวของพวกท่านวะลาตานาบะซูบินอันกอบและอย่าได้เรียกฉายา อย่าได้เรียกฉายาที่ไม่สุภาพที่ไม่ชอบ ไปเรียกคนหนึ่งคนนี้คนนั้นไปเรียกเพื่อนสหายไปเรียกคนที่เป็นมุสลิมด้วยกันด้วยกับฉายาที่ สกปรกด้วยกับฉายาที่ไม่สุภาพ บิซัลอิสมุลฟุซูกูบะดันอีมาน มันช่างเลวร้ายเสียเหลือเกินการเรียกชื่อด้วยกับคำที่ไม่สุภาพด้วยกับการฝ่าฝืนบอกว่าคนนั้นคือคนที่ฝ่าฝืนคนที่ชั่วคนที่สกปรก หลังจากที่มีศรัทธาแล้วหลังจากที่เขา ได้ศรัทธาแล้ว ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน เป็นสิ่งที่ห้ามห้ามอะไรห้ามในการไปเรียกฉายาที่สกปรกห้ามไปใช้คำพูดว่ายาฟาซิกยากาเฟร ห้ามไปเรียกยาคอบีส คำว่าคอบีสเนี่ยมักที่จะใช้สำหรับคนที่อะไร คนที่ทำบาปใหญ่ ห้ามไปเรียกฉายาด้วยกับสัตว์ต่างๆสัตว์สี่ขา ห้ามไปใช้คำพูดที่ไม่สุภาพคำพูดที่ลามก เรียกคนอื่นคำพูดที่ลามกใช้คำพูดที่ไม่สุภาพสิ่งเหล่านี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเราจะต้องระวังและจะต้องส่งเสริมจะต้องสอนลูกหลานของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักเรียนที่อยู่ในการดูแลของเราการสอนของเราบางครั้งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านนักเรียนเหล่านี้เนี่ยได้รับอิทธิพลจากเพื่อนคนที่ไม่เอาใจใส่บางครั้งอาจจะได้รับอิทธิพลจากคนในบ้านผู้ปกครองพ่อแม่มักที่จะไม่เอาใจใส่ในเรื่องของการใช้คำพูด หลังจากนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าวะมันลัมยะตุบฟะอุลาอิกะฮุมุซซอลิมูนใครก็ตามที่ไม่ได้สำนึกผิด ชนเหล่านี้แหละคือบรรดาผู้ที่อาธรรม คือบรรดาผู้ที่อาธรรมอยู่ในซูเราะตุลฮุจญุรอตโองการที่11อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงห้ามสิ่งเหล่านี้ที่อยู่ในโองการนี้ การด่าทอการใส่ร้ายการใช้ฉายการเรียกฉายาที่ไม่สุภาพ การตำหนิการติเตือน การใส่ร้ายการใส่ใครนี่คือคำพูดที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงห้าม ต่อมาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า วัยลุลลิกุลลิฮุมาซิน ฮุมาซะติลลุมาซะ อัลลอฮฺได้กล่าวว่าวัยลุลลิกุลลิฮุมาซะติลลุมาซะ อัลลอฮฺได้กล่าวว่า ความอัปยศความชิบหาย จงประสบกับอะไร ผู้ที่นินทา ทุกคนที่นินทาและทุกคนที่ใส่ร้ายป้ายสีคนอื่น คนที่เย้ยหยันคนที่ทำตัว ใช้คำพูดที่ไม่สุภาพ ทำหน้าตาเยาะเย้ยมองคนอื่นด้อยค่าอย่างนี้เป็นต้น ไอยัลมิซุนนาส วะยะซิมุฮุม ไปนินทาคนอื่นไปใส่ร้ายคนอื่น ไปเยาะเย้ยลดเครดิตลดความน่าเชื่อถือของคนอื่น นักวิชาการได้กล่าวว่าอย่างฮุมาซะติลลุมาซะหมายถึง ไปนินทา ตะนักกุซอนเป็นการลดเกียรติของเขาลดความน่าเชื่อถือของคนอื่น ไปใส่ร้ายคนอื่น และมีโองการอีกมากมายที่อัลลอฮ์ได้กล่าวว่าอินนัลลซีนะอัจรมุกานูมินัลลซีนะอามานูยัดฮะกูนแท้จริงบรรดาผู้ที่มักที่จะกระทำผิด พวกเขาเนี่ยเคยอะไร เคยหัวเราะเยาะเย้ยบรรดาผู้ที่ศรัทธาอยู่ใน ซูเราะห์อัลมุตัฟฟิฟีนโองการที่29แล้วเราได้กล่าวอีกว่าวะอิซามัรรูบิฮิมยะตะกอมาซูน เมื่อบรรดาผู้ที่ศรัทธานั้นได้เดินผ่านพวกเขายะตะกอมาซูน พวกเขามักที่จะทำตัวอะไรพวกเขามักที่จะหลิ่วตาเย้ยหยัน ทำหน้าตาเย้ยหยันไม่ให้เกียรติ ตะนักกุศลละฮุม บรรดานักวิชาการได้กล่าวว่ายะตะกอมาซูนหมายถึงตะนักกุศลละฮุม ลดเครดิตลดความน่าเชื่อถือของพวกเขา อิสดิรออัน แล้วก็เย้ยหยันลดเกียรติ ทำ คือ มองคนอื่นเนี่ยต่ำต้อย มองคนอื่นนี่ด้อยค่าต่ำต้อยนั่นคือคุณลักษณะ ที่อัลลอฮ์ทรงห้าม วะอิซันกอลบูอิลาอะฮลิฮิมุนกอลบูฟะกิฮีน และโองการต่อมาอัลลอฮ์ได้กล่าวว่า เมื่อพวกเขานั้นกลับไปยัง พวกพ้องของตัวเองพวกพ้องของพวกเขา ฟะกีฮีน พวกเขามักที่จะพูดลับหลัง พูดลับหลัง พูดเสียหายหาย นี่คือคุณลักษณะ ของคนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงห้าม ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านคุณลักษณะเหล่านี้มันเป็นคุณลักษณะที่ทำลายจรรยามารยาทที่ดีงาม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการด่าทอคนอื่นการใส่ร้ายคนอื่น การเรียกฉายาที่ไม่สุภาพการใช้คำพูดที่ไม่สุภาพ การเรียกเพื่อนด้วยกับนามชื่อของสัตว์สี่ขาอย่างนี้เป็นต้นการใช้คำพูด โดยเป็นคำพูดที่ลามกไม่สามารถที่จะบรรยายได้พี่น้องบางครั้งใช้คำพูด เรียกเพื่อนเนี่ย เหมือนกับยกสวนสัตว์ มาอยู่ในห้องบางคนเนี่ยเรียกเพื่อนเนี่ย มีหมดพี่น้องมีทั้งเต่ามีทั้งวัวมีทั้งควายมีทั้งสุนัขเรียกหมดเลยดังนั้นพี่น้องขอฝากเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเพื่อที่จะเป็นการ ตักเตือนซึ่งกันและกันในมารยาทเหล่านี้และออกห่างจากจรรยามารยาทที่เลวทรามขอปิดท้ายด้วยกับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์